สวัสดีครับสีต้องเด็กเลี้ยงวัวนะครับ วันนี้พามาดู ควายยักษ์ ใหญ่ที่สุดในโลกครับ อันนี้ครับเจ้าคิงคองครับ คิงคองครับคิงคองเป็นลูกของเจ้าไหมนะครับกับแม่แพรไหม ใหญ่ครับเดี๋ยวผมสูง170ดูครับ เออ ที่สุดมือผมล่ะ ใหญ่เนี่ย โคตรควายครับโคตรควายยักษ์ ดูครับเขา ดูครับ น่าจะหน้า10ได้ครับ ฟันกี่คู่นะครับ
คู่เดียว
ตอนนี้ฟันหนึ่งคู่ ครับ สูงมาก ครับ ดูครับ โคตรควาย ใหญ่ ใหญ่มากๆครับพามาเบิงครับเพื่อนนี่ แวะมาเบิง นะครับ มาเข้านั่งในลูกอยู่นะ โอ้ เดี๋ยวให้นิกเบิ้งผมเห็นมานิก มือ
เห็นแต่มือ
เห็นนิดเดียวอ่ะ
อืม ยกกล้องใส่แล้ว
เห็นไหม
อืม
โคตร โคตรครับโคตร โคตรควาย ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับตอนนี้ครับ คิงคองนินลนีย์ฟาร์ม